เปิดสวิตช์มาด้านนี้นะครับ โอเค โช้คด้านนี้นะครับ โช้คปิดโช้คด้านนี้นะครับเปิดผลักมาทางนี้นะปิดด้านนี้นะครับสตาร์ทได้เลย ขออนุญาตเหยียบนะครับมันแน่นมากเครื่องนี้ให้ดูกำลังอัดก่อนนะครับ นี่นะครับ
หืม
นี่ครับ นะสตาร์ทได้ดูเลยนะครับ
โอ้
อ่าโอเคจะติดแล้วนะครับครับโช้คมาเปิดโช้คครับสตาร์ทครับ ดึงให้เกาะนะครับ เสน่ห์ของลานดึงหนักเนี่ยดึงให้เกาะนะครับ กระชาก อ้าวครับมาตัว signature ของเราตัวสุดท้าย Robin ครับ Robin แท้ๆเลยครับ Made in Japan โดยแท้เลยครับ อี ซี ศูนย์ สี่ อี อาร์ นะ นี่ ถังน้ำมันแตกนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นถังมาเทนนะ ครับผม นี่ครับเป็นมันได้มาเป็นตัวปั๊มน้ำนะครับแต่ก็มาดัดแปลงให้แล้วนะครับ คาบูยังเป็นตัวเดิมนะครับติดปั๊มน้ำมานะครับ ครับเอามาชนหาง ชนหาง Honda นะครับเพราะว่าหาง Honda นี่ที่สุดแล้วครับความแข็งความแข็งแรงนี่ก็สุดยอดแล้วครับ นะ ตรวจสอบฟันเฟืองถ้วยคลัตช์ แกนเพลาหัวเกียร์พวกนี้อัดจระบีดูให้หมดแล้วครับว่าสภาพเต็มสมบูรณ์นะครับถึงกล้ามาใส่แล้วก็ขายนะครับ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ
ห้าร้อยบาท
อ่า ตัวนี้เสื้อสูบไม่กัดลายนะแต่เป็นเสื้อสูบเอ่อเป็นวาล์วลดแรงอัดนะ อ่า
เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่เป็นตัวลดแรงอัด มันใช้ไม่ได้แล้ว นะ มันกดแล้วมันไม่ลดแรงอัด
ตัวนี้สอบถามได้ไหมว่าตัวนี้เป็นมือสองหรือมือหนึ่ง
อันนี้เป็นมือสองครับไม่ใช่มือหนึ่ง อันนี้ได้มาค่อนข้างแรงนะครับราคา ก็เลยขายตามนี้เลยครับ ขายแปดพันห้าร้อยรวมส่ง
แปด แปดพันห้าร้อยรวมส่ง
รวมส่งรวมส่ง อันนี้เช็คให้หมดแล้วทั้งก้านนี่ก็
อ้าว
Honda แท้นี่ก็ได้มาแพงเหมือนกันครับก้าน
เนี่ยตัวเนี้ยอยากรู้
ใช่อันนี้เป็นใบนี้เอาไปลองลอง test ตัดต้นไม้ดูไปลุยป่ามาครับไม่ได้ว่าตัดหญ้านะไปตัดป่ามาเลย เออใช้งานหนักมาแล้วลองลองเครื่องให้แล้ว test ให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเทส
เข้ากับก้าน Honda นี่นิ่งครับแข็งตัดสบายเลยครับ เหวี่ยงใส่แรงๆนี่ไม่ต้องกลัวหักครับเพราะว่า
ตัวนี้ก็เป็นคนเดิมๆของมันใช่ไหมครับนี่
ใช่อันนี้ก้าน Honda แฮนด์ตัวนี้ก็ใช่เดิมๆหนานะครับเนี่ยก็บอกหนามาก บอกแฮนด์ไม่เหมือนของจีนนะ Honda แท้จะหนานะ นี่คาบูเดิมๆเลยฟังเสียงไหม
อ่า มาลองฟังเสียงกันครับ
อันนี้ สวิตช์ แล้วแต่นะครับลูกค้า request ได้ว่าจะเป็นสวิตช์ ตรงนี้หรือว่าจะให้ผมต่อสวิตช์เข้ามาเข้าเป็นสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับ คันเร่งนิ่มนะพอมาใส่อย่างนี้นิ่มนะครับ ไปเดี๋ยวลองเครื่องให้ฟัง เปิดสวิตช์มาด้านนี้นะครับ โอเคโช้คด้านนี้นะครับ โช้คปิดโช้คด้านนี้นะครับเปิดผลักมาทางนี้นะปิดด้านนี้นะครับสตาร์ทได้เลย ขออนุญาตเหยียบนะครับมันแน่นมากเครื่องนี้ให้ดูกำลังอัดก่อนนะครับ นี่นะครับ
หืม
นี่ครับ นะสตาร์ทได้ดูเลยนะครับ
โอ้
อ่าโอเคจะติดแล้วนะครับผลักโช้คมาเปิดโช้คครับสตาร์ทครับ ดึงให้เกาะนะครับ เสน่ห์ของลานดึงหนักเนี่ยดึงให้เกาะนะครับ กระชากหน่อย โอเค อันนี้น้ำมันยังมาไม่ดีนะปิดโช้คอีกทีนึง อ่าโอเคแล้วก็ผลักโช้คเปิดโช้คนะครับ เปิดน้ำมันด้วยนะครับยังไม่ได้เปิดน้ำมัน โอ้ อันนี้คนใช้ Robin รู้ดีครับว่ามันมันขนาดไหน มันต้องเสียงนี่แหละครับ แต่การตัดเนี่ยโหหญ้าหนาๆสุดยอด
อืม
เหวี่ยงใส่ไปได้เลย ประกบคู่กับก้าน Honda เนี่ยครับแข็งๆนะครับ สุดยอดแล้วครับ เนาะเอาอีกสักรอบหนึ่งไหม เราก็ติดใจกันนะครับเนี่ย ลองใหม่นะ ประมาณนี้ อ่าตั้งรอบเดินเบาอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันติดแล้วมันดับตั้งรอบเดินเบาให้มันแข็งกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับอันนี้ผมตั้งให้เสียงมันนิ่มนะ จะตั้งให้รอบเดินเบาให้นิ่ม ประมาณนี้ นะครับ
ติดระบุ